สวัสดีลันตา ข้าคือกระต่ายป่า มีนามว่าบัดดี้ ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้านกน้อยที่ดูแลเจ้า หรือว่าอัญญานั่นเอง ข้ามีหน้าที่ในการช่วยเหลือให้เจ้าได้เรียนรู้ก่อนที่จะไปทำภารกิจ ช่วยเหลือเจ้าลิงน้อยในป่าอเมซอน วันนี้ข้าจะมาสอนเจ้าให้เรียนรู้เกี่ยวกับการหาความสัมพันธ์ของแบบรูป ถ้าเจ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้กันเลย
ล่างูขี้ขโมยในป่าอเมซอน จุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับภารกิจนี้ ต้องการให้เจ้าสามารถบอกความสัมพันธ์ของรูปเรขาคณิตในแบบรูปได้ เจ้าจะต้องเรียนรู้บทเรียนนี้เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์ความสามารถที่จะไปต่อกรกับเจ้างู เพื่อชิงเพชรมาคืนเจ้าลิงน้อย ลันตา เจ้าพร้อมจะเรียนรู้หรือยัง ไปเรียนรู้พร้อมๆกับข้าเลย ก่อนอื่นข้าขอถามเจ้าก่อน เจ้ารู้หรือไม่ว่าแบบรูปคืออะไร มาเรียนรู้ไปพร้อมข้าเลยดีกว่า แบบรูปเป็นการแสดงความสัมพันธ์ของสิ่งต่างๆ ที่มีลักษณะบางอย่างที่เหมือนกัน หรือคล้ายกันร่วมกันอย่างมีเงื่อนไข โดยความสัมพันธ์เหล่านั้นเราจะได้มาจากการสังเกต การวิเคราะห์หาเหตุผลสนับสนุนจนได้บทสรุปที่เป็นที่ยอมรับ เป็นยังไงเราลองมาดูไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า เจ้าลองพิจารณาแบบรูปที่ข้าให้เจ้ามาสิ แบบรูปที่ข้าให้มา เจ้าคิดว่ารูปที่จะอยู่ถัดไปจะมีลักษณะเป็นอย่างไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก กดหยุดวิดีโอและลองหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนเลย ว้าว เสร็จแล้วใช่ไหมลันตา เราลองมาดูซิว่าสิ่งที่เจ้าคิดกับสิ่งที่ข้าคิดจะได้คำตอบที่ตรงกันหรือเปล่า ก่อนอื่นเจ้าลองสังเกตแบบรูปไหม แบบรูปนี้มีการระบายสีกี่สีกันนะ สองสี โดยสีแรกเริ่มจากสีแดง และตามด้วยสีน้ำเงิน เจ้าสังเกตไหมว่าแบบรูปนี้มีเพียงสองสีที่สลับกันไปมาระหว่างสีแดงและสีน้ำเงิน รูปสุดท้ายเป็นสีแดง ฉะนั้นรูปถัดไปจึงจะต้องเป็นสีน้ำเงิน เก่งมากเลย เราได้แล้วว่ารูปแรกของเราคือสีน้ำเงิน โอเค ข้าจะวาดให้กลมกว่านี้ นี่ไง แล้วสังเกตไหมลันตา สีหน้าภายในวงกลมมีลักษณะที่แตกต่างกัน โดยเริ่มจากบึ้งตึง เฉยๆ และยิ้มแย้ม จากนั้นก็กลับมาบึ้งตึง เฉยๆ และยิ้มแย้ม สลับไปมา3ใบหน้าแบบนี้เรื่อยๆ ฉะนั้นหน้าสุดท้ายคือหน้ายิ้มแย้ม หน้าถัดไปจึงต้องเป็นหน้า บึ้งตึงนั่นเอง เราก็จะได้แล้วว่าแบบรูปถัดไป น่าจะต้องบึ้งตึง และสีน้ำเงินเนื่องจากเกิดจากสองสีสลับกันระหว่างแดงและน้ำเงิน ว้าว เป็นยังไงล่ะรันตา ตอนนี้เจ้าก็หาได้แล้วว่าแบบรูปถัดไปจะเป็นรูปดังนี้ เป็นยังไงบ้าง สิ่งที่เจ้าคิดตรงกับสิ่งที่ข้าได้เขียนลงมาหรือไม่ ถ้ายังไม่ค่อยเข้าใจ เราลองมาดูแบบรูปถัดไปกันเลยดีกว่า เจ้าลองดูแบบรูปนี้ดูสิ เจ้าคิดว่ารูปถัดไปของแบบรูปจะมีลักษณะอย่างไรกันนะ กดหยุดวิดีโอและลองหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนเลย เสร็จแล้วใช่ไหมลันตา มาดูกันเลยดีกว่าว่าจะได้คำตอบตรงกับข้าหรือไม่ เจ้าสังเกตอะไรจากแบบรูปนี้ได้บ้าง สังเกตไหมว่ารูปแรกเป็นสี่เหลี่ยม กรอบเป็นสี่เหลี่ยมข้างในเป็นวงกลม รูปถัดไปเป็นวงกลมข้างในเป็นสี่เหลี่ยม และก็ข้างในรูปถัดไปเป็นวงกลมข้างนอกเป็นสี่เหลี่ยม จะมีลักษณะวนแบบนี้ แต่สีจะแตกต่างกัน แต่ถ้าเจ้าสังเกตดีๆ เจ้าลองจับคู่เพิ่ม ถ้าเจ้าลองมองในมุมที่กว้างขึ้น นี่ 4 รูปแรกเซตแรก และ 4 เซตถัดไป เจ้าสังเกตหรือไม่ว่ามีลักษณะเหมือนหรือแตกต่างกัน ว้าว ลันตา นี่มันแบบรูปที่เหมือนกันเป๊ะเลย ฉะนั้นเจ้าก็จะได้แล้วว่าแบบรูปถัดไปคือรูปที่3ของชุดแบบรูปนี้ เห็นไหมว่ารูปที่1เหมือนกันเลย รูปที่2ก็เหมือนกันเลย ฉะนั้นรูปที่3เจ้าก็จะได้แล้วว่าคำตอบในรูปที่3จะต้องเป็นรูปสี่เหลี่ยม และข้างในเป็นวงกลม สีแดง โดยที่ในสุดถูกระบายด้วยสีขาว เป็นยังไงบ้างลันตา เจ้าสามารถหาความสัมพันธ์ได้เช่นเดียวกับข้าหรือไม่ รูปที่ออกมา เจ้าวาดรูปเดียวกับข้าหรือไม่ลันตา ถ้าเจ้ายังไม่เข้าใจ ให้เจ้าลองย้อนกลับไปดูตั้งแต่เริ่มต้นข้อที่1ใหม่เลย แต่ถ้าเข้าใจแล้ว ลุยต่อกันเลยเถอะ เจ้ามาได้ครึ่งทางแล้ว ว้าว ทีนี้ลันตารูปเริ่มซับซ้อนขึ้นแล้วนะ ข้ามีแบบรูปที่ให้เจ้าจะต้องพิจารณาทั้งหมด 4 รูป ให้เจ้าลองพิจารณาดูสิว่าทั้ง 4 รูปนี้มีความสัมพันธ์กันอย่างไร จากนั้นถ้าเจ้าหาความสัมพันธ์ได้แล้ว ช่วยบอกข้าทีว่ารูปที่ 13 จะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป กดหยุดวิดีโอหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนเลยลันตา เจ้าจะได้มีทักษะเชี่ยวชาญ ได้ฝึกคิดด้วยตัวของเจ้าเองก่อน ว้าว เจ้ากดเล่นวิดีโอแปลว่าเจ้าคงต้องมีคำตอบในใจแล้วแน่ๆเลย ลองมาดูซิว่าเจ้าจะมีวิธีคิดเช่นเดียวกันกับข้าหรือไม่ สำหรับข้าผู้เป็นกระต่ายป่า แห่งป่านี้มาเนิ่นนาน วิธีการคิดของข้า ข้าจะวาดรูปออกมาให้เป็นตารางเพื่อมองภาพได้อย่างชัดเจน เรามาพิจารณาที่รูปที่ 1 ก่อน รูปที่ 1 เจ้าสังเกตเห็นหรือไม่ ว่าจะมีสามเหลี่ยม ตามที่โจทย์ถามจำนวนทั้งหมดกี่รูป 3 รูป พอมารูปที่ 2 มีทั้งหมดกี่รูปเจ้าลองนับสิ 1 2 3 4 5 6 และเจ้าสังเกตเห็นเส้นสีแดงที่ข้าเขียนหรือไม่ เจ้าสังเกตไหม ว่าคือการนำรูปที่ 1 มาต่อกันจำนวน 2 รูป จะได้ 6 รูป มีรูป 2 อัน จากอันที่ 1 มาต่อกันทั้งหมด 2 อัน ก็จะเกิดจาก 2 คูณ 3 วิธีคิดเจ้าเริ่มเห็นภาพไหม แต่รูปที่ 1 มีสามเหลี่ยมที่เอามาต่อแค่เพียงอันเดียวก็จะเกิดจาก 1 คูณ 3 ทีนี้เจ้าลองดูรูปที่ 3 สิ รูปที่ 3 มีทั้งหมดกี่อันลองนับก่อนไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 มี 9 อัน และเกิดจากการเอา 3 อันมาต่อกัน 3 ครั้ง ว้าว เจ้าสังเกตเห็นอะไรไหมลันตา 3 เหมือนกันเลย แต่เลขจะเปลี่ยนไปตามรูป รูปที่ 1 ก็มี 1 อัน รูปที่ 2 ก็มี 2 อัน รูปที่ 3 ก็มี 3 อัน รูปที่ 4 มีกี่อันหรือลันตา 1 2 3 และ 4 ว้าว เจ้าได้แล้วว่ารูปที่ 4 ก็มี 4 อันคูณ 3 ได้คำตอบทั้งหมด 12 อัน ตรงหรือไม่ลองเช็คดูพร้อมกันนะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ว้าว ตรงเผงเลยลันตา แปลว่าตอนนี้เจ้าเห็นความสัมพันธ์หรือยัง เห็นไหมล่ะ ว่าถ้าถามรูปที่เท่าไหร่ ให้เจ้าเอาจำนวนรูปนั้น คูณกับ 3 ได้เลย โจทย์เขาต้องการถามรูปที่ 13 ดังนั้น รูปที่ 13 มีสี่เหลี่ยม ทั้งหมด กี่อันนะ เจ้าลองหาดูซิว่าจะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูปลันตา กดหยุดวิดีโอหาคำตอบให้ข้าก่อนเลย เก่งมาก ข้อนี้จะได้ทั้งหมด 39 รูป เพราะอะไร เพราะว่ารูปที่ 13 ก็จะต้องเกิดจาก 13 คูณ 3 มีค่าเท่ากับ 39 รูปนั่นเอง ว้าว ง่ายสุดๆไปเลยใช่ไหมลันตา ถ้าเจ้าสามารถหาความสัมพันธ์ได้แล้ว ยังไงเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บสำหรับว่าที่เจ้าป่าอย่างเจ้าแน่นอน อาจจะยังมีงงๆบ้าง ข้าขอให้เจ้าลองพิจารณาแบบรูปนี้อีกสักแบบรูปนะลันตา ข้ามีแบบรูปให้เจ้าทั้งหมด 4 รูปเช่นเดิม ข้าอยากรู้ว่ารูปที่ 10 จะมีสี่เหลี่ยมทั้งหมดกี่รูป กดหยุดวิดีโอและหาคำตอบด้วยตัวเองก่อนเลย ได้คำตอบแล้วใช่ไหมลันตา ลองมาดูซิว่าวิธีคิดของเจ้าจะตรงกับข้าหรือไม่ สำหรับข้าก็จะใช้วิธีเดิมเลยในการวาดรูปเขียนตารางให้เห็นคำตอบที่ชัดเจน เราลองมาดูรูปที่ 1 เจ้าลองนับดูซิรูปที่ 1 มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆทั้งหมดกี่อัน 1 2 3 4 5 6 7 8 เราได้แล้วสำหรับรูปแรกจะมีสี่เหลี่ยมเล็กๆทั้งหมด 8 อัน รูปที่ 2 ล่ะ เจ้าสังเกตไหมว่าข้าเห็นแบบนี้เหมือนกับข้าหรือเปล่า ว่า แปดเหลี่ยมเล็กๆที่เรียงต่อกันยังอยู่ในรูปที่2แต่มี3สี่เหลี่ยมเล็กๆที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมด 1 2 3 4 5 อีก 5 อัน 8 บวก 5 8 แล้วนะ 9 10 11 12 13 แปลว่ารูปที่2มีทั้งหมด 13 แต่เกิดจาก 8 บวกกับ 5 แต่รูปแรกมีแค่เพียง 8 อย่างเดียว พอมารูปที่ 3 เจ้าเห็นไหมว่าก็ยังมี 8 อันเดิมอยู่ 5 อันเดิม แล้วก็มี 5 อันใหม่เพิ่มมาอีก จาก 13 บวก 5 ได้ 14 15 16 17 และ 18 ว้าว 18 เกิดจาก 8 บวก 5 บวก 5 ทีนี้ล่ะ ลองดูรูปที่ 4 สิ รูปที่ 4 ก็ยังมี 8 อันเดิม 5 อันเดิม 5 อันเดิม และ 5 อันใหม่ 18 19 20 21 22 และ 23 มี 23 รูป แต่เกิดจาก 8 บวก 5 บวก 5 บวก 5 เป็นยังไงลันตา เริ่มเห็นความสัมพันธ์หรือยัง อันแรกมี 8 อันเดียว ส่วนอันที่ 2 มีบวก 5 เพิ่มเข้ามา ต่อไปรูปที่ 3 บวก 5 2 ครั้ง รูปที่ 4 บวก 5 3 ครั้ง ฉะนั้นเจ้าสังเกตไหมว่าจะเพิ่มขึ้นทีละ 5 แบบนี้ เราเขียนให้อยู่ในรูปการคูณเพื่อมองให้ง่ายและคิดให้ง่ายดีไหม เราก็เลยจะสามารถได้ว่า รูปที่ 2 ของเราก็จะเกิดจาก 8 บวก 1 คูณ 5ถูกต้องไหมลันตา จากนั้นดูรูปที่ 2 มี 5 2 ครั้งก็จะเกิดจาก 2 คูณ 5 ส่วนรูปสุดท้ายมี 5 ทั้งหมด 3 ครั้ง ก็จะเกิดจาก 3 คูณ 5 ว้าว เป็นความสัมพันธ์ที่เราสามารถหาคำตอบได้อย่างลงตัว สำหรับแบบรูปนี้จะแตกต่างกันที่รูปที่ 2 จะคูณด้วย 1 รูปที่ 3 คูณ 2 รูปที่ 4 ก็จะคูณ 3 จะแตกต่างจากจำนวนรูปที่ n ลบ 1จะต่างโดยการลดลงน้อยมา 1 ครั้ง ฉะนั้นเราเริ่มเห็นความสัมพันธ์แล้วนะนักเรียน เราก็จะได้ว่า ดังนั้น รูปที่ 10 มี สี่เหลี่ยม ทั้งหมดกี่อันคะ กดหยุดวิดีโอหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ก่อนเลย เก่งมาก 53 รูป มาจากไหน เพราะอะไรคะ เพราะ 8 บวก เห็นไหม ทุกอันจะต้องมี 8 บวกกับ ตัวเลขในวงเล็บตัวแรกจะต้องน้อยกว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมา 1 จะได้ 10 ลบ 1 ก็คือ 9 และคูณ 5 เสมอ หาคำตอบให้ครูปิ่นหน่อย คิดในวงเล็บก่อน 8 บวก 9 คูณ 5 ได้ 45 8 บวก 45 ได้ 53 เก่งมากนักเรียน เรียบร้อยแล้ว เป็นยังไงคะ ยากไหม ไม่ยากเลยเนาะ สำหรับข้อนี้ก็ได้คำตอบเป็นที่เรียบร้อยนะคะ รูปที่ 10 จะมีทั้งหมด 53 รูปนั่นเองค่ะ
สุดยอดไปเลยลันตา ตอนนี้ข้าก็ได้มอบหมายความรู้ที่ข้ามีให้กับเจ้าจนหมดครบแล้ว ต่อไปก็จะต้องเป็นจาของเจ้า ลงมือทำภารกิจเพื่อช่วยเหลือลิงตัวนั้นออกจากงู ถ้าเจ้าพร้อมแล้ว ให้เจ้าลงมือทำแบบทดสอบได้เลย